ให้อยู่สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์คิมซี่ คิมคุงซี อยู่นี้ก็อยู่ในเกม Call of Files นะครับ เกมแนว Resident Evil นะครับ มุมมองนี่ใช่ครับ ทุกอย่างใช่หมดเลย แป๊บนึงครับ เซตผมไม่ต้องเซตแล้วนี่ ลืมว่า มา new game กันเลยนะครับ จะเล่นไปในโหมดeasy ก่อนละกัน เพราะยังไม่เคยเล่นเลย มาดูintro ของเขานะทำมาได้สวยงามจริง Alpha Team นะครับรู้สึกจะเป็น Alpha Team ถ้าจำไม่ผิด มันบอกให้ไปได้แล้ว ดู Alpha Team แต่ละคนนะครับ ก็ออกกระโดดลงมาครับจากหอยังไง ลงมาอย่างเท่ครับ คือ MC A1 มาคนละกระบอกครับ เขามาสำรวจเรือนี้เพราะอะไรกันก็ไม่รู้ คินอะไรบอกอะไรไปทางนู้นนะครับ ทีม2นะครับ ระวังด้วย negative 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 โอ้ยยิงยิงข้าศึกข้าศึกข้าศึก แล้วก็เจอ Slender Man 3หัวล้อตุยตูดทุกที่ไม่ใช่ครับ แล้วเขาก็ตกใจเพราะไม่เจอเหี้ยอะไรเลยนะครับ แล้วเขาก็เจอ ซับจะ โง่เลย โง่เลย โดนเอาเบะตุยตูดนะครับ
Come in. Come in.
คมินคมิน
Damn it, Hernandez. Talk to me.
เดมินเดมินทุกมิน อะไรสักอย่างนะครับ
What's going on? I'm not getting anything here.
อะไรไหมนี่ไหม
Law.
มาเกตตอบด้วยตอบด้วยถ้ายังอยู่
Somebody answer.
เอ้ยบอกให้มึงตอบไงมึงก็ไม่ตอบกูเขานะ
There? Come in.
รู้สึกแขนเขาจะขาด
Get me another asset out there pronto.
Get me โอ้
Anything we've got.
ออกมาด่วนออกมาด่วนอะไรสักอย่างครับ มันปลาอะไรวะลูกดอกอ่ะ
Yeah, I hear you.
เย่เย่ เย่
This is the USS Ravenswood.
นี่หน่วย
We arrived in the vicinity of the vessel and will now initiate a search patrol and look for it.
USS นะ Now look for is อะไรสักอย่าง
Ravenswood out.
มากันตั้ง4 5 3 4 5คนทีมหนึ่งอะ พระเอกหน้าเหมือนลีออนมากนะครับตรงไหนฟะ และแล้วเขาขึ้นบนเรือมา เพียง คนเดียวนะครับ ตามเนื้อเรื่องเลย มา4-5คนขึ้นเรือมาเพียงคนเดียว เราก็จะอ่านก่อนนะครับว่าเราจะได้รู้ โอเคเราไม่ต้องอ่านแล้วเนาะ ก็ต่อครับไปเลยครับ เราก็จะขึ้นไปทางข้างบนนะครับ มุมมองเหมือน Set Evil นะครับเล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก
Where is everyone?
เฮ้ย อะไรข้างบน อ๋อ สัญญาณของความช่วยเหลือนะครับ หรือผู้นั่นเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิด
Seas are too rough. We're gonna have to head back. You're on your own, people.
แต่มันบังคับยากอยู่เหมือนกันนะครับ
Keep it tight.
โอ้ไม่อย่างอื่นไม่หลอนนะครับบรรยากาศก็ไม่ค่อยน่าจะหลอน หลอน <laughs> ตอนเสียงตอนที่มันคุยกันเนี่ย นะครับ เฮ้ยเกิดอะไรอ่ะเฮ้ยมันหายไปแล้ว ยิงช้าไป กด E เก็บลูกกระสุนขึ้นมาครับ ในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ต่อไปครับ เราก็จะไปห้องกันต่อไป นะครับ เราก็จะวิ่งกันไป ต้องมองซ้ายมองขวาครับ เฮ้ย ลุงเป็นอะไรไหมลุง ลุงหัวขาดครับไส้ไหล ไม่เจออะไรเลยครับ แล้วผู้ลุงเอามาจากไหนอะลุง แล้วเพื่อนลุงหายไปไหนกันหมดเนี่ย ดูเอฟเฟกต์ไฟก็สวยดีนะครับ ออกอลังการดูดีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะวิ่งกันต่อครับ โอ้โห ดูขึ้นดิ โอ้โห ทะเล ไม่อยากลงไปเลย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เอ้ยเอ้ยคน เราไม่ปราณีกับศัตรูนะครับ แล้วเราก็ได้ลูกกระสุนมาเหมือนเดิมครับ แต่ ศพก็ยังอยู่ และปืนแม่งก็ไม่ให้เราให้แต่ลูกกระสุนมา ซึ่งมันเหมือนจะบั๊กแต่มันก็ไม่บั๊กนะครับ รอยเลือดสิ้นสุดเข้าไปทางนี้ครับ
Russian boats aren't exactly built the same way ours are.
อะไรอ่านว่า อะไรเป็นภาษาอะไร
I better read the inscriptions so that I don't get lost.
อะไรบอกว่า ประตู ทางเข้าทางนี้นะครับ
Let's see how much of my Russian I still remember.
ลองอันนี้ก่อน
Damn thing's locked from the other side.
รอครับ นะครับ
This door is locked by an electrical system.
This is มันบอกให้ยิงที่เครื่องไฟฟ้า
It's unlocked.
โอเคยิงแล้วครับ แล้วอันนี้คืออะไร ไม่มีอะไรนะครับ โอเคแล้วก็เข้ามากันแล้วนะครับ โอ้ย ภาษาอาหรับมั้ง โอ้ย UN มันมาแล้ว พวกเราต้องตายแน่ๆ มัน อุ้ย เฮ้ย ประตูมันล็อก ปุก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 นะครับเขาก็บอกงี้ เราตายแน่ๆ มันมาแล้ว มันกำลังมา เฮ้ แล้วมันก็หาที่หลบครับ แล้วเราก็ นัดแรกครับ ไปเลยครับ เปลี่ยนลูกกระสุนก่อน The Matrix The Matrix ดิ นั่งดิ The Matrix คอมไปเลย เออ โอ้ยโอ้ยหลอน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 
This valve must be
โอ้ ยให้ตายเหอะ อุ้ยศพไม่เกรียมครับ แล้วเราก็ได้ ลูกกระสุนปืนมาครับ โอเคปิดน้ำครับ แค่นี้ก็จบแล้วมึงไม่น่ามายืนเคาะประตูตรงนั้นเลยนะครับแทนที่มึงจะช่วยดับไฟในเรือก่อน เสร็จแล้วครับ ห้องแรกที่เราจะไปนะครับคือห้องนี้ครับ ขวาร้ายซ้ายดีครับคติของผม เอ๊ะตัวอะไร โอเคครับไม่มีละ อ๋อคือยาครับนี่คือยาปฏิชีวนะนั่นเอง นี่เราอยู่ในเรือนะครับเหมือนอยู่ในรังอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเราก็จะสลับไปอีกห้องหนึ่งข้างหลังของเราคือห้องนี้นะครับ กูรู้ว่ามึงอยู่ตรงนี้นะ มึงออกมาสิ กูไม่เข้าไปหรอกไอ้ไฟไอ้ไฟ <laughs> หำแตกหำแตก นมโนฟอร์ม อะไรสักอย่าง เอ้ยตรงนี้คืออะไร โอ้เซ็ง เราเข้ามาก็ไม่ได้ลูกกระสุนกลับไป <laughs> เสียดายเสียดาย ห้องสุดท้ายแล้วครับ อะไรเปิดประตู เฮ้ย กดนั่งดิ อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหพอปิด ไม่มีไฟไม่มีแสงมันหลอนนะ เกมนี้มันหลอนพอสมควรเลยนะครับ โอ้โหน่ากลัว ดูรอยเลือดดิเหมือนน้ำแดง <laughs> เหมือนน้ำแดง โอเคครับ ประเด็นคือไปทางไหนต่อครับ ไปทางนี้เปล่า
Great, it's locked.
ล็อกอีกเจริญนะครับ แล้วประตูห้องนี้ครับล็อกแน่นอนสแกนนิ้ว มือ
Got to find that code.
ต้องมีบัตรผ่านประตูนะครับ เป็นบอกนี้ แล้วก็เจอกระดาษนะครับ เกมนี้สำคัญมากต้องตรวจจุดลงพื้นให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ไปข้างบนก่อน ข้างล่างไม่ค่อยปลอดภัย ขึ้นมาอย่างกับลีออนนะเนี่ยตรงผมแต่ไม่ก็ไม่ใช่ครับ ไป ห้องนี้ก่อน กดชาเลยครับ ไม่เจออะไรเลย ออกด่วนเลยเอ้ย อ๋อคนนึกว่ามีประตูหนึ่ง ห้อง
Great, it's locked.
ล็อกอีก ห้องนี้เจออะไร เจอศพเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เอาบั๊กอีก ไม่มีครับ ห้องนี้นะ
Locked.
ล็อกจะเดินครับ เราก็ไปข้างล่างครับ แต่ดูไปดูมาเขาเองก็เหมือนลีออนอยู่พอสมควรเลยนะครับ โอเค เราก็ลงข้างล่างต่อครับ นั่นก็คือศพนะครับ ซึ่งเราต้องยิงซ้ำเหมือนกันนะครับ กูกลัวครับ นะครับ เราก็จะเจออะไร เจอเพชรเหรอ นะครับ อยู่อะไรสักอย่าง
There's too much water pressure. I can't open the door.
มันบอกน้ำเยอะเกินไป ผมไม่สามารถเปิดประตูได้
There's too much water pressure. I can't open the door.
คงน่าจะเป็นเหมือนกันแหละครับเพราะเหลือแต่ประตูนี้ละ เฮ้ย เมื่อกี้เจออะไร มันบอกให้ขึ้นบันได
Gotta find a handle to stick back on this door.
ล็อกละร้อนนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ เมื่อกี้เราก็น่าเหมือนจะได้ซีการ์ดมาแล้ว เราก็ มันก็มีอยู่ประตูเดียว ประตูนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็เคยเล่นมาแล้ว เคยสำรวจมาแล้ว แค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ นิดนึงนะครับ สาบานได้นิดนึงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวห้องนี้ห้องสุดท้าย แล้ว
It's unlocked.
อ้าว มันบอก it's not locked คือไม่ล็อกนั่นเอง เฮ้ย คน เออ ลุงหมดพอดีเลยอีหนูเอ้ย ก็คือลูกกระสุนปืน แดม อะไรแดม อะไรคือแดม งงกับชีวิตนะครับ ห้องนี้เราจะยังไม่ไปครับ เราจะไปสำรวจห้องอื่นก่อน นะครับ ห้องนี้ละ
What the hell is that?
มึงยังอยู่ได้เหรอครับ หยุดนะ นี่คือการปล้น ออกมา เฮ้ย ตกใจครับ โอ้โห ไม่น่าเลย ออกมาตายออกมาทำไมก็ไม่รู้ No lux ช่วยอธิบายให้ฟังก่อนครับ มันคืออะไร ไม่ตรงนู้นอะตรงนู้นอะจะเอาตรงนู้น กูจะเอาตรงนี้ครับ ไม่ตายใช่ปะไม่ตายใช่ปะเดี๋ยวส่งของให้ ไปห้องนี้ต่อครับ ห้องนี้ละ สกิลลิกอะไรอะไร
Locked.
<laughs> เกมนี้ มันก็มีเกมนี้คำว่าล็อกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นกระสุน เอ้ย เป็น อะไรอะกระจกกันกระสุนเมื่อกี้นะครับ โอ้ร้อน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  fire fire มันบอกว่า fire ครับ ร้อน ไปห้องนี้แหละ ใช่ที่สุดเลย เอ้ยเหี้ย ตกใจนะครับ ข้อหาตกใจ อ้าว อะไรวะ งง งง อีกที <laughs> ก็อะไรที่ฮาดีนะครับ ไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ อู้ ทุบกระจกอีกที เจออะไร อัลฟา22ไม่เจออะไรเลย <laughs> ทุบเปลืองแหลก <laughs> ทุบเปลืองแหลกเปล่าๆ อาจจะ ไปทางไหนต่อเลยพี่ ทางนี้มั้ง ใช่ปะ เอาไม่ใช่ผิดทางอีก ทางนี้มั้ง เฮ้ยคน โอ้แม่นเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย โคตรหลงตัวเองเลยเอานี่ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ที่เดิมเหรอ หลอนแล้วหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้ว ต้องตรวจให้เรียบร้อยครับ เฮ้ยคน โทษทีนะ แต่มันจำเป็นนะครับ ลุงไม่เป็นไรใช่ไหมลุงผมขอโทษ <laughs> ประเด็นคือ <laughs> ไปทางไหนต่อครับ เขาบอกให้เราลงข้างล่างเหรอ อุ้ยมึงออกมาทำไมมึงเป็น The Matrix ไงวะ ไอ The Matrix เอ้ย ออกมาทำไมไม่โอ้ ปัดโถ เห็นประตู เจอประตูครับ ใช่ประตูปะวะ ไม่ใช่ประตู โอ้ย นี่ประตูของจริง เข้าไปแล้วเจออะไร อย่ามาให้กูหลอนนะครับ The Matrix อีกแล้ว The Matrix อีกแล้ว ชอบเหลือเกินพวก The Matrix เนี่ย เยี่ยมครับมันบอกว่าเยี่ยม อันนี้คืออะไร หัวเราะบอเจโจ ไม่ใช่นะคนละเรื่องครับ นี่จะอะไรฮะ เก็บไม่ได้พะโถ อ๋อนี่คือท่อ โหถ้าไม่ดูไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดูยากเกมนี้ ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือมันให้เราเข้าทางนี้นั่นเลย หลอนครับหลอนนะหลอนนะหลอนนะยิง ไส้ขาดเก็บปืนไม่ได้ ป่วย เป็นจดหมายครับ ชื่อด็อกเตอร์คิมอะไรสักอย่าง เอ๊ะนั่นตัวอะไรคุ้นๆ เอ๊ะนั่นมันตัวอะไรอ่ะ บางคนฟังแล้วมันก็ไม่เข้าใจ เอ๊ะอย่าลงอย่าตื่นขึ้นมาอย่าเป็นโค้ชไรเดอร์ไม่ชอบ เสียงอะไร
Lansing?
มาบอกแวนซิ่งนะครับ
Oh, man.
โอ้ไม่นะแมน หล่อนไม่ดู ไม่มีอะไรเลยอ่ะแมนซิ่ง มันชื่อแมนนะครับเพื่อนเรา เจอสมุดเก็บไม่ได้อีก โอ้ลุง มึงยังจะเคลื่อนมาหากูอีกนะลุง โอ้โหชัดเลย เฮลมีห้อง เฮ้อนี่ส่งเคาะให้ ยังไม่ตายใช่ไหมยิงหำยิงหำยิงหำ อุ้ยจะ ต้องยิงลงหัวเนี่ยเกมต้องยิงลงหัวครับ โผล่มาอย่างนี้ผมก็ตกใจไปนะลุง นะศพหายอีกโอ้ หัวขาดมึง นี่จะมีลูกกระสุนปืนให้กูเก็บอีกไงวะ
The damn thing's stuck.
เอ้ย มันให้เก็บอะไรสักอย่างนะครับ ในห้องนี้ เออใจเย็น เราเก็บอะไรไม่ได้เลยเหรอResident Evil 4ยังไม่ยัง เมื่อกี้มึงถีบกูเหรอลุง ใช่แต่มึงจะถีบกูอีกเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไง กระเป๋าอ๋อกระเป๋าฉีดยา ขึ้นไม่ได้อะ ประเด็นไปทางไหนต่อลุง ไปที่เดิมครับ เย่ save แล้ว save แรกเลย โอเค โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้ อุ้ย ช่วยมึงยิงกันนะ โอ้ มึงยังจะ โอ้โห ไอ้ลุงฮา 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 มึงเดินมานี่ ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้หัวดวย กูรู้ต้องยิงหัวมึง กูพยายามเล็งหัวมึงอยู่เนี่ย ฟื้นขึ้นมาดิ มานี่ มาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย ขี้เกียจวิ่งตาม มานี่ มานี่ อุ๊ย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ เด้งลงหัวสิวะ นี่ ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง ตาย จะ ไม่ตายเหรอ รู้ไหมกูเปลืองกระสุนมึงเท่าไหร่ ไอ้ห่า มันยังพอมีลูกกระสุนให้เก็บ ดนตรีมันเร้าใจมากเลย รู้ไหมเนี่ยนาย เอ้ยจะ เอ้ย ขึ้น จะ โอเค mission fail